ส่วนรายการ MasterChef The Professional Thailand สัปดาห์ที่ผ่านมาสนุกสนานทั้งผู้เข้าแข่งขันและคนดูเลยค่ะ เพราะว่าโจทย์ทีม Challenge คืออยากให้ทุกคนเปิดรถฟู้ดทรัคคันหรูขายอาหารให้กับน้องๆนักเรียน แต่แหมดูจากรถแล้วเนี่ย แต่ละทีมน่าจะเจองานยากเขาแล้วล่ะค่ะ อุปสรรคครั้งนี้คือทุกคนต้องถีบรถไปขายอาหารด้วยตัวเอง ระยะทางก็ไม่ใช่ธรรมดา แม้ว่าจะต้องเจอชีวิตสู้กลับแบบนี้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้นำลีลาการขายมาเรียกลูกค้ากันน่าดูค่ะ
ไก่เด้งอร่อยอร่อยไก่เด้งอร่อยอร่อย
ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไหมเสียบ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  เร็วใครรอนานมาทางนี้ พิซซ่ากรอบนะจ๊ะ
รอบที่แล้วคู่กัน
โอ้โห
รอบที่แล้วคู่กัน
เป็นยังไงอะคู่กันเป็นยังไงบ้างก็
ก็ตีกันนะคะ คนนึงปั่นจักรยาน คนนึงนั่งซ้อน พอถึงเวลาพอเราจะลงเขาปั่นหนีเราอ่ะ
เอ้า
ใช่ต้องใช้เทคนิคเยอะนะคะหนึ่งต้องมีพละกำลังด้วยเนาะเชฟ เพราะว่าทุกคนทำงานอยู่ในครัว เพราะฉะนั้นกำลังสำคัญนะคะ แล้วก็มีเทคนิคไหวพริบนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นขายอาหารให้กับเด็ก ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นต้องเข้าถึงเด็ก ๆ คิดว่าน่าจะต้องเจอการเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่า เลือกคัดสรร top top ระดับเมืองไทยมาทั้งนั้นนะคะ มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
งานนี้เชฟจอมเชฟบิตคอยเชฟสุดยอดเชฟหักเหลี่ยมโหดเกินจะต้านไหวจริงๆทำให้กลับบ้านไปเป็นคนล่าสุด ส่วนสัปดาห์นี้มาเชียร์กันต่อกับโจทย์ที่ใครหลายคนอาจจะคาดไม่ถึง เมื่อซุปเปอร์มาร์เก็ตที่คุณคุ้นเคยถูกเปลี่ยนเป็นหลุมพราง บอกเลยว่างานนี้ต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาสู้กันอย่างเต็มที่ค่ะ
ทุกคนเก่งทุกวันค่ะเก่งทุกคนแล้วก็เก่งแบบขึ้นเรื่อยๆเลยแบบน่ากลัวมากผู้เข้าแข่งขันแบบว่าน่ากลัวสุดๆสำหรับโจทย์ก็ขนลุกขนพองกันมากแต่ละวีคก็คือคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ตัวเองกรรมการวัตถุดิบโจทย์ ความท้าทายแล้วก็เวลาความแบบ แต่ละโจทย์แต่ละวีคก็ไม่เหมือนกันนะคะ
เปิดมาเชียร์สดๆกันทางหน้าจอช่อง 7 HD ทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาและชมย้อนหลังได้ทาง Netflix นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ